TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะวันนี้นะคะเรายังคงมาพูดคุยกันนะคะกับเรื่องราวของจานนี้มีที่มาอาหารเซ่นไหว้ถวายเจ้า วันนี้เราเรียกว่ามาต่อกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะพี่จันคะ
ค่ะคราวที่แล้วเราพูดกันในในภาพรวมก่อนแล้วก็มาที่เทพเจ้าของฮินดูนะคะแล้วตอนท้ายรายการเนี่ยพูดถึงว่าของไหว้เจ้าเนี่ยจะเป็นของที่ไม่เจือด้วยของสดของคาวที่เรียกว่าของกระยาบวชนะคะอาหารกระยาบวชก็คืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะไม่มีไม่เจือด้วยของของสดของคาวแล้วก็พูดว่าจะมีขนมชื่อแปลกๆแต่ว่าจริงๆแล้วไม่แปลกก็จะมีขนมหูช้างคือถั่วแปบขนมคันหลาวนะคะก็คือขนมเล็บมือนางนะคะรวมทั้งกล้วยน้ำไทยแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตอนจบไปเนี่ยเพราะเวลาหมดดิฉันเสียดายว่าเออกล้วยน้ำไทยเนี่ยยังยังไม่ค่อยได้พูดก็ขอคุณพลภาว่าขอนิดนึงก่อนนะคะก่อนเข้าตอนใหม่นะคะ
อ่า ค่ะ
กล้วยน้ำไทยนะคะคือคนไทยเนี่ยพอพูดถึงกล้วยน้ำไทยไม่ใช่คนไทยคนกรุงเทพพูดถึงกล้วยน้ำไทยเราจะนึกถึงว่ามันเป็นท้องที่นะคะอยู่ระหว่างประมาณคลองเตยกับพระโขนงนะคะแต่จริงๆเนี่ยกล้วยน้ำไทยไม่ใช่แค่ท้องที่แต่ว่าเป็นเป็นกล้วยจริงๆคือเดี๋ยวนี้เราจะคุ้นเคยเฉพาะกล้วยน้ำว้านะคะในผลไม้กระยาบวชเนี่ยนอกจากกล้วยน้ำไทยเนี่ยยังใช้อย่างอื่นได้ก็จะมีมะพร้าวอ่อนกล้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำไทยอ้อยควันส้มโอส้มเขียวหวานหรือผลไม้ที่เป็นชื่อมงคลได้หมดนะคะกล้วยน้ำไทยเนี่ยจะเป็นกล้วยท้องถิ่นของไทยนะคะเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับแพทย์แผนไทยสมัยก่อนคือปัจจุบันนี้ไม่ไม่อยากจะบอกว่ารู้จักกันดีของแพทย์แผนไทยปัจจุบันเพราะว่าก็น่าจะค่อนข้างหายากนะคะจะเหลืออยู่แค่สี่แยกกล้วยน้ำไทยที่เราจะรู้จักกันนะคะกล้วยน้ำไทยเนี่ยจะรสหวานอร่อยนะคะเปลือกหนาขนาดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหักมุกรู้สึกคราวที่แล้วดิฉันจะบอกว่าอยู่ระหว่างกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมไม่ใช่จะอยู่ตรงกลางระหว่างกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหักมุกคือใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าแต่เล็กกว่ากล้วยหักมุกนะคะนอกจากเป็นอาหารแล้วเนี่ยยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะในในยาตำราแพทย์แผนไทยเนี่ยจะบอกว่ากล้วยน้ำไทยเนี่ยเป็นยาเจริญอายุนะคะหรือจะใช้คำว่ายาอายุวัฒนะดีนะคะเขาจะเอาเนื้อกล้วยน้ำไทยเนี่ยที่สุกแล้วจำนวนเท่าอายุคนที่จะรับประทานสมมุติว่าของคุณลภาก็น้อยหน่อยของดิฉันเนี่ยก็น่าจะต้องเตรียมโหลใหญ่ๆเพราะว่า
<laughs>
เท่าอายุดิฉันก็ ก็กองใหญ่กองโตอยู่เหมือนกันนะคะ จากนั้นเนี่ยเอามาแต่เนื้อคือปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปเรียงใส่โหลนะคะ หรือว่าใส่ขวด แล้วก็เอาน้ำผึ้งป่านะคะ จะเป็นน้ำผึ้งรวงน้ำผึ้งหลวงก็แล้วแต่เลยนะคะ เทใส่ลงไปให้ท่วมผลกล้วย อู้ตายน่ากลัวน้ำตาลขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดผนึกฝาโหลอย่าให้อากาศเข้าได้นะคะ
ค่ะ
จากนั้นมีกรรมวิธีอีกนะคะ คือปิดแล้วจะตั้งไว้เฉยๆไม่ได้เขาบอกว่าตามเคล็ดเนี่ยต้องเอาไปตั้งไว้หน้าพระประธานในโบสถ์นะคะ ตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนถึงวันออกพรรษาก็คือเอาไปแช่น้ำผึ้งไว้เนี่ยสามเดือนแต่ไปตั้งไว้หน้าพระประธานในโบสถ์แล้วแต่ว่าต้องไปบอกต้องไปขออนุญาตพระท่านก่อนไหมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวท่านไม่ทราบ พอครบออกพรรษาแล้วเนี่ยนะคะ ก็เลยเออก็จะเอามารับประทานได้วันละหนึ่งลูกนะคะ วันละหนึ่งผลจนกว่าจะหมดนะคะ ว่ากันว่ากินยาตำรานี้แล้วร่างกายจะแข็งแรงอายุยืนนักแลดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือในกล้วยเนี่ยก็มีน้ำตาลแล้วยังแช่น้ำผึ้งอีกเนี่ยจะจะหวานหรือเปล่านะคะ ยิ่งตอนนี้แก่แล้วเขาบอกว่าอยู่ในชมรมหวานมันดันใจนะคะ เบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจหวานมันดันใจนะคะ ประมาณนั้น เอาละมาเข้าเรื่องที่จะคุยกันสัปดาห์นี้ต่อค่ะ
ค่ะ
อาหารเซ่นไหว้ถวายเจ้าวันนี้มาดูกันที่อาหารถวาย
อา
พระภูมิเทวานะคะ เทวาอารักษ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางนะคะ คือ เวลาเราจะบูชาภูตผีต่างๆเทพเจ้าต่างๆหรือว่าการแก้บนในในวาระต่างๆเนี่ยก็จะผิดแผกแตกต่างกันนะคะของที่ถวายนะคะวันนี้เรามาดูกันที่พระภูมิเทวากับเจ้าที่เจ้าทางนะคะว่าอาหารที่จะถวายเนี่ยจะถวายอะไรนะคะพระภูมิมาเริ่มที่พระภูมิก่อนนะคะเอาเจ้าที่เจ้าทางแบบอย่างไทยนะคะพระภูมิหรือว่าพระภูมิเจ้าที่เนี่ยภาษาบาลีจะเรียกว่า ภูมิเทวะนะคะก็คือเป็นเทวดาหรือเป็นเทพารักษ์ประจำพื้นที่หรือว่าประจำสถานที่ต่างๆนะคะไม่รวมรุกขเทวดาคือเทวดารักษาต้นไม้อันนั้นจะไม่รวมนะคะคือถ้าสิงสถิตอยู่หรือเป็นเจ้าของที่ใดเนี่ยก็ให้เรียกว่าเป็นเจ้าที่ที่นั้นอย่างเช่นถ้าอยู่ที่ท่าน้ำก็จะเรียกเจ้าท่านะคะอยู่ที่ป่าก็จะเรียกเจ้าป่า สิงสถิตรักษาภูเขาก็จะเรียกเจ้าเขานะคะถ้าสิงสถิตตามที่ดินนะคะสถานที่ต่างๆก็จะเรียกเจ้าที่นะคะเจ้าที่เจ้าทางนะคะ แต่ว่าก็รวมแล้วก็จะเป็นภูมิเทวะทั้งนั้นนะคะก็คือเป็นเทวดารักษาพื้นที่ทั้งนั้นค่ะ หน้าที่ของพระภูมินะคะก็คือปกปักรักษา นะคะปกป้องดูแล
ค่ะ อา
บ้านเรือนเคหสถานอาคารสถานที่ต่างๆนะคะยุ้งข้าวนะคะนาข้าวเรือกสวนไร่นาต่างๆตามความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะก็ยึดแล้วก็ยึดถือปฏิบัติสืบกันมาเนี่ยนะคะก็จะเป็น กลุ่มของถ้าใช้คำว่าเป็นกลุ่มที่ถือผีอะค่ะก็คือนับถือพวกภูตผีปีศาจนะคะเทวดาต่างๆซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นความเชื่อในในท้องถิ่นที่มาก่อนที่ศาสนาพุทธจะเข้ามาเป็นความเชื่อดั้งเดิมเลยนะคะก็จะยึดถือเอาปฏิบัติกันมาช้านานนะคะก็จะมีศาลพระภูมิหรือว่าศาลสิงสถิตเนี่ยให้ภูมิเทวะนะคะหรือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยสิงสถิตอยู่นะคะมาจากความเชื่อของศาสนาผีซึ่งถือว่าเป็นธรรมเนียมโบราณแบบดั้งเดิมแบบวิญญาณนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะนะคะก่อนที่ศาสนาพุทธแล้วก็ฮินดูจะเข้ามานะคะพระภูมิเทวาคุณพลภาว่ามีอยู่กี่องค์
เอ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เออมีเก้าองค์ค่ะแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะคะคือแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีบทบาทหน้าที่รักษาสถานที่เนี่ยแตกต่างกันไปนะคะโดยมีประมุขนะคะคือเป็นใช้ใช้คำว่า
โอ้
head office หรือเป็นเป็นเอ่อเป็นเจ้าใหญ่เนี่ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ของพระภูมิเนี่ยคือเจ้ากรุงพาลีซึ่งเป็นเทวดาในศาสนาฮินดูนะคะเจ้ากรุงพาลีที่คนไทยนิยมบวงสรวงกันเนี่ยเมื่อจะสร้างบ้านเรือนสร้างยุ้งข้าวนะคะสัญชาติเดิมของท่านเนี่ยท่านเป็นอสูรนะคะชื่อมหาปรีหรือว่าหรือว่าเจ้ากรุงพาลีนะคะเป็นอสูรที่มีฤทธิ์จากการบำเพ็ญตบะนะคะแล้วก็สามารถครองโลกได้คือหมายความว่าพอมีฤทธิ์จากการบำเพ็ญตบะเนี่ยสู้รบกับพระอินทร์หรือเทวดาเนี่ยก็ชนะแล้วในที่สุดเนี่ยก็ครอบครองสวรรค์ได้ด้วยนะคะแล้วก็คือครองโลกทั้งสามแล้วก็ถือว่าเบียดเบียนเบียดเบียนทำให้สามโลกเนี่ยไม่ไม่มีความสงบสุขนะคะทำให้พวกเทวดาเนี่ยก็ไปเข้าเฝ้าพระพรหมขอให้พระพรหมทรงช่วยเหลือพระพรหมก็บอกว่าให้ไปขอให้พระนารายณ์ช่วยนะคะพระนารายณ์เนี่ยท่านเป็นเป็นผู้ปราบนะคะปราบยุคเข็นพระนารายณ์ก็รับอาสาจะอวตารลงมาปราบท้าวมหาพลีนะคะก็อวตารมาเป็นพราหมณ์หนุ่มน้อยนะคะจนถึงคราวที่ท้าวมหาพลีเนี่ยทำพิธียัญญะนะคะพราหมณ์หนุ่มน้อยซึ่งเป็นพระนารายณ์อวตารเนี่ยก็มาร่วมในพิธีด้วยนะคะพอเสร็จงานแล้วต้องถวายทักษิณาทานให้ให้กับพวกพราหมณ์พระมหาพลีก็ถามพราหมณ์ต่างๆว่าต้องการอะไรแล้วก็จะถวายทานต่างๆนะคะปรากฏว่าพราหมณ์น้อยก็บอกว่าขอที่ดินแค่สามเก้านะคะท้าวมหาพลีก็ตกปากรับคำเพราะว่าสามเก้าก็จะกระไรเองขอที่ดินแค่นั้นเองนะคะตัวเองก็ครองทั้งสามภพแล้วนี่ตอนนั้นเนี่ยก็เลยอนุญาตที่ตามที่ขอพราหมณ์หนุ่มก็เลยคืนร่างเป็นพระนารายณ์นะคะแล้วก็เก้าสามเก้าเก้าแรกนะคะกินอาณาเขตโลกมนุษย์ทั้งโลกนะคะ ก้าวที่สอง เป็นโลกสวรรค์นะคะแดนสวรรค์ทั้งหมดนะคะสวรรค์หกชั้นเนี่ยก้าวแบบรวดเดียวข้ามได้หมดครองได้หมด ถ้าก้าวอีกทีเนี่ยก็คือเป็นโลกอสูรนะคะหรือว่าโลกโลกบาดาลเนี่ยนะคะในในไตรภูมิเนี่ยเท่ากับว่าท้าวมหาพลีเนี่ยจะไม่มีที่อยู่แล้วนะคะท้าวมหาพลีก็เลยขออภัยจากพระนารายณ์พระนารายณ์เห็นว่าอันในที่สุดเนี่ยก็ละทิฏฐิแล้วก็ยอมอ่อนน้อมแล้วนะคะก็เลยบอกว่าให้ ที่ที่ท้าวมหาพลีอยู่ได้เนี่ยก็คือดินแดนบาดาลนะคะตั้งแต่นั้นมาก็ไปอยู่ที่นั่นด้วยคตินี้นะคนไทยก็เลยถือว่าท้าวมหาพลีเนี่ยเคยครอบครอง ทั้งสามโลกนะคะครองสวรรค์ครองบาดาลแล้วก็ครองโลกมนุษย์ด้วยถ้าจะทำกิจการใดๆนะคะเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆเนี่ยควรจะบูชาเจ้ากรุงพาลีนะคะหรือว่าท้าวมหาพลีก่อนนะคะ
ค่ะ
ในมองว่าขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของโลกบัดนี้ข้าพเจ้าจะทำการดังนี้ดังนี้ขอให้สำเร็จรุ่งเรืองได้เถิดนะคะประมาณนั้นนะคะซึ่งก็ถือว่าท้าวมหาพลีเนี่ยเป็น
อืม
หัวหน้าเป็นนายใหญ่ของพระภูมิทั้งเก้านะคะพระภูมิทั้งเก้ามีใครบ้างนะคะพระภูมิทั้งเก้าเนี่ยก็จะมีชื่อของจองกันคือจะถือกันว่ามีทั้งพระภูมิชายพระภูมิหญิงแต่ส่วนมากเราจะคุ้นว่าว่าเป็นเพศชายนะคะเอาฝั่งชายก่อนก็จะมีพระชัยมงคลพระนครราชพระเทเพนะนะคะพระชัยศพพระพลธรรมพระธรรมโหราพระเทวเถระพระธรรมิกราชแล้วก็พระธาตุธารานะคะ หน้าที่ของทั้งเก้าองค์นี้นะคะ อืมก็คือพระชัยมงคลจะปกครองดูแลเคหสถานบ้านเรือนแล้วก็ร้านโรงต่างๆนะคะก็จะนิยมบูชาตามบ้านเรือนและพระราชวังทั่วไปพระนครราชหรือว่าพระธรรมโหรานะคะ เดี๋ยวก่อนนะพระชัยมงคลเนี่ยถ้าเป็นเพศหญิงจะชื่อนางภูมิชัยยาหรือนางภูมิชัยยานะคะส่วนพระนครราชเนี่ยถ้าเป็นเพศหญิงจะชื่อนางภูมิมาลานะคะ นางภูมิมาลาหรือว่าพระนครราชเนี่ยจะปกครองป้อมค่ายประตูเมืองหอรบบันไดต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นองค์เนี้ยที่เป็นองค์ที่ดูแลสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะองค์ที่สามนะคะถ้าเป็นเพศชายก็คือพระเทเพนะหรือพระเทเพนนะคะผู้หญิงชื่อนางทิพมาลีนะคะจะมีหน้าที่ปกครองดูแลไร่นาฟาร์มแล้วก็คอกสัตว์ต่างๆนะคะองค์ต่อมาพระคนทันนะคะถ้าเป็นผู้หญิงชื่อนางสุปริยานะคะจะมีหน้าที่ดูแลคุ้มครองโรงพิธีงานโรงพิธีแต่งงานแล้วก็สถานที่จัดงานมงคลต่างๆนะคะองค์ต่อมาพระธรรมโหราหรือว่า
ค่ะ อืม
พระนาคราชนะคะพระธรรมโหราหรือพระนาคราชถ้าเป็นผู้หญิงจะชื่อนางขวัญข้าวกล้านะคะนางขวัญข้าวกล้าจะดูแลชื่อก็บอกแล้วขวัญข้าวกล้าก็ต้องดูแลเลือกสวนไร่นาแล้วก็ทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะองค์ต่อมาพระเทวเถระนะคะหรือพระวยทัตถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ยจะชื่อนางดอกไม้ทองนะคะอย่าลืมคำว่าไม้นะคะนางดอกไม้ทองนะคะ จะมีหน้าที่ปกครองวัดวาอารามปูชนียสถานแล้วก็พระเจดีย์พระพุทธรูปสำคัญต่างๆนะคะ องค์ต่อมาองค์ที่ แปดนะคะ ชื่อพระธรรมิกราชนะคะถ้าเป็นผู้หญิงชื่อว่านางพุ่มไม้ไพรนะคะมีหน้าที่ดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆและองค์สุดท้ายพระธาตุธารานะคะ หรือว่าพระธาตุประธานหรือพระธาตุธารานะคะคือธาตุเนี่ยสะกดสอ เสือก็ได้หรือว่าสะกดสอฤาษีก็ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงชื่อนางรินระรื่นนะคะชื่อแปลกดีนะคะ จะมีหน้าที่ดูแลบึงห้วยหนองคลองแล้วก็ลำธารต่างๆนะคะรวมทั้งน้ำตกที่ลงมาจากฟ้านะคะก็คือน้ำตกแล้วก็ฝนนะคะรวมทั้งแม่น้ำทะเล โดยของที่จะเซ่นไหว้พระภูมินะคะก็จะมีเหมือนกับของที่ คือพระภูมิเนี่ยก็เปรียบเหมือนเทพารักษ์ประจำพื้นที่ที่คอยดูแลบ้านบ้านเรือนนะคะ ของไหว้เนี่ยก็ถือกันว่าจะต้องจัดให้ครบสามหลักด้วยกันสามสามอย่างด้วยกันนะคะก็คือของไหว้บูชาอาหารคาวแล้วก็ขนมหวานนะคะของไหว้บูชามีอะไรบ้างของไหว้บูชาก็ ก็จะมีดอกไม้พวงมาลัยข้าวสวยนะคะแล้วก็จะมีอาหารคาว อาหารคาวเนี่ยถ้าเป็นวันสำคัญต่างๆก็จะมีรวมหมดอะค่ะจะมีปลา มีไก่ มีหัวหมู มีกุ้ง มีปูจะเห็นว่าท่านไม่ได้ทานรับประทานอาหารกายบวชนะคะของที่ไหว้เนี่ยจะมีเนื้อสัตว์ได้ ส่วนขนมหวานเนี่ยก็จะเลือกขนมที่เป็นชื่อมงคลนะคะตระกูลทองต่างๆนะคะแล้วก็ขนมชั้นขนมถ้วยฟูของหวานก็จะเป็นผลไม้ที่จะนิยมถวายเป็นกล้วยสับปะรดแล้วก็มะพร้าวค่ะนะคะส่วนผลไม้ที่ชื่อไม่เป็นมงคลอย่างมังคุดสละระกำเนี่ยก็ให้เว้นซะเพราะว่าเดี๋ยวไม่เป็นมงคลกับผู้ทำบุญนะคะ
ค่ะ
การไหว้พระภูมิเจ้าที่เนี่ย ธูปก็ถือว่าใช้เก้าดอกนะคะแต่ถ้าเป็นเจ้าที่เนี่ยไหว้ห้าดอกถ้าไหว้พระภูมิเก้าดอกค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อาหารไหว้พระภูมิเจ้าที่อย่างไทยทีนี้ก็จะมีเจ้าที่อีกแบบหนึ่งที่เราก็จะคุ้นเคยกันสำหรับคนไทยที่แบบเราอาจจะไปตามร้านอาหารแล้วก็จะเห็นเป็นศาลเล็กๆนะคะศาลไม้เล็กๆตั้งอยู่กับพื้นคุณพลภาเคยเห็นไหมคะตามร้านที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ
อาเคยเห็นค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเรียกว่าตี้จูเอียะนะคะก็จะเป็นพระภูมิเจ้าที่แบบของคนจีนนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าถูตี้กงหรือโถตี้กงก็ได้นะคะจะแปลว่าเจ้าแห่งแผ่นดินนะคะตี้จูเอียะก็เจ้าแห่งแผ่นดินเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลจึงวางอยู่ที่พื้นเพราะถือว่าเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินนะคะจีนกลางจะเรียกว่าถูตี้เฉินนะคะคือเจ้าแห่งผืนดินบางครั้งเรียกสั้นๆว่าถูตี้นะคะถูตี้หรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนจะเรียกว่าตี้จูเอียะก็ได้นะคะก็จะเป็นถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ของชุมชนที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็มีการไหว้ตามความเชื่อตำนานของเทพถูตี้กงนะคะถูตี้กงหรือเทพเจ้าที่เป็นเจ้าที่ของจีนเนี่ยเขาบอกว่ามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์จีนด้วยนะคะในสมัยราชวงศ์จิ๋วนะคะเดิมชื่อเดิมตอนที่เป็นมนุษย์นั้นชื่อ เตียเม่งเต็กนะคะแซ่เตียนะคะน่าจะเป็นจีนแต้จิ๋วนะคะก็จะเป็น ข้ารับใช้ของขุนนางที่มีฐานะคนหนึ่งนะคะวันหนึ่งขุนนางคนนั้นเนี่ยถูกเรียกให้ไปรับราชการในวังหลวงอย่างกระทันหันก็เลยเดินทางไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็ให้เตียเม่งเต็กเนี่ยพาลูกสาวของของของเจ้านายเนี่ยค่ะตามไปเมืองหลวงที่หลังแต่ปรากฏว่าเตียเม่งเต็กเนี่ยก็เดินทางตามคำสั่งนะคะโดยเอาลูกของเจ้านายเนี่ยแบกไว้บนหลังนะคะโดยสองมือเนี่ยก็จะถือข้าวของสัมภาระต่างๆนะคะรวมทั้ง ในการเดินทางนะก็มีในตำนานบอกว่าระหว่างเดินทางเนี่ยมีเกิดพายุหิมะถล่มครั้งใหญ่นะคะเตียเม่งเต็กก็เลยต้องถอดเสื้อคลุมของเขาคลุมให้กับธิดาขุนนางที่ตัวเองแบกไว้นะคะที่หลังจนกระทั่งตัวเองเนี่ยเสียชีวิตจากความหนาวเหน็บนะคะ หลังจากที่เตียเม่งเต็กเนี่ยเสียชีวิตลง นะคะด้วยความเสียสละแล้วก็จงรักภักดีต่อเจ้านายนะคะท้องฟ้าก็แบบเบิกกว้างนะคะเกิดอัศจรรย์ขึ้นมีดวงดาวดวงหนึ่งปรากฏขึ้นนะคะที่ประตูสวรรค์ทางด้านใต้ ทำให้เขาได้รับการยอมรับเป็นเป็นเทพเจ้านะคะเป็นเทพเจ้าแห่งแผ่นดินนะคะเพราะถือว่าเออมีจิตใจกตัญญูนะคะมีการสามารถสร้างศาลเจ้าขึ้นเพื่อยกเป็นเทพเจ้าได้นะคะแล้วก็เรียกตั้งชื่อศาลเจ้านี้ว่าศาลเจ้าฮกเต็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตำนานของตี้จูของของจีนนะคะว่ามีตำนานแบบนี้ สำหรับในประเทศไทยนะคะตี้จูเอียะเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คุ้นตาสำหรับเราที่อาจจะไปตามร้านอาหารแล้วเห็นมีศาลแดงๆเป็นศาลไม้เนี่ยตั้งอยู่กับพื้นที่ร้านเนี่ยนะคะ โดยหลักๆเนี่ยงานตั้งศาลเอ่อตี้จูเอียะนะคะที่เป็นศาลไม้สีแดงๆที่พื้นเนี่ยว่าเหมือนกับคล้ายๆกับว่าไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรในการตั้งแต่จริงๆแล้วก็มีหลักเกณฑ์นะคะโดยเขาจะมีการกำหนดว่าหลักฮวงจุ้ยว่าตั้งยังไงเป็นมงคลไม่เป็นมงคลเนี่ยค่ะโดยบอกว่าทางด้านหน้าของศาลตี้จูเอียะเนี่ยต้องเปิดโล่ง เพราะว่าถือว่าเป็นการเปิดรับโชคลาภด้านหลังของตี้จูเอียะเนี่ยต้องมั่นคงมีผนังนะคะไม่ไม่เปิดโล่งแล้วก็ต้องไม่พิงกับผนังห้องครัวแล้วก็ต้องไม่เอาไปพิงกับผนังห้องน้ำด้วยเพราะถือว่าไม่เป็นมงคลนะคะ สามเนี่ยศาลตี้จูเอียะเนี่ยต้องวางไว้ติดกับพื้นให้มากที่สุดนะคะ อยู่ติดกับพื้นให้มากที่สุดไม่ควรมีฐานมารองเพราะถือว่าเป็นเจ้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งอยู่ติดดินนะคะไม่มีคานบ้านไม่มีหิ้งบูชาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆเนี่ยอยู่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ห้ามตั้งตู้ปลาหรือชั้นชั้นวางของไว้เหนือศาลตี้จูเอียะนะคะ พอตั้งถูกต้องเนี่ยก็ถือว่าจะเกิดความเจริญได้ หันหน้าไปทางประตูบ้านเสมอแบบแบบที่ว่าเดินเข้าประตูบ้านมาแล้วเห็นได้เห็นตี้จูเอียะได้เนี่ยนะคะก็ถือว่าจะนำโชคนำลาภมาให้นำความคุ้มครองมาให้ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเรื่องอาหารขอขอเรื่องการตั้งศาลนิดนึงในการตั้งศาลตี้จูเอี๊ยะเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าดูเหมือนง่ายๆแต่จริงๆเนี่ยก็จะมีรายละเอียดอย่างเช่นบอกว่าต้องมีธาตุทั้งห้าให้ครบธาตุทั้งห้าแบบของจีนนะคะไม่ใช่ดินน้ำลมไฟแบบของไทยเขาจะมีธาตุทองอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะคะจะมีธาตุทองจากทองคำเปลวตัวอักษรสีทองมีแผ่นโลหะนะคะกระดาษไหว้เจ้าสีแดงธาตุไฟก็คือจากเทียนแล้วก็แสงโคมไฟต่างๆที่ประดับประดานะคะธาตุดินจากกระถางธูปธาตุไม้จากดอกไม้และผลไม้ที่ถวายแล้วก็ธาตุน้ำจากน้ำแล้วก็น้ำชาที่ที่ถวายนะคะคือจะต้องมีห้าธาตุครบนะคะ ส่วนของไหว้ที่จะไหว้ตี้จูเอี๊ยะนะคะแล้วก็ไหว้ศาลพระภูมิเนี่ย นิยมไหว้ที่เป็นของที่จะใช้คำว่าของกระยาบวชก็ได้คือไม่เจือปนด้วยของสดของคาวก็ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการถวายอาหารประหนึ่งว่าเป็นเทพที่ มีความเป็นมนุษย์อยู่ด้วยค่ะก็จะถวายอาหารได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแง่คิดที่บอกว่าไม่ถวายของกระยาบวชกับตี้จูเอี๊ยะเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ยกเว้นไปเพราะว่าถวายอาหารได้ค่ะอาหารใดๆที่ที่เห็นเป็นมงคลเนี่ยก็ล้วนแต่ถวายได้ทั้งสิ้นค่ะ โดยการไหว้ตี้จูเอี๊ยะนะคะหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยทางของจีนเนี่ยก็จะมีการไหว้อย่างที่เรียกว่าไหว้ตามประเพณีนะคะอย่างเช่นไหว้ในเทศกาลต่างๆวันตรุษจีนนะคะวันสารทจีนนะคะหรือว่าไหว้เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วได้แต่ก็จะไหว้ได้ก็จะมีสองแบบอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
และคราวที่แล้วเราพูดกันถึงว่าการเซ่นไหว้ถวายเจ้านั้นเนี่ยหลักเกณฑ์หลักๆก็จะมีเอ่ออย่างแรกก็คือถือเอาตัวเทพเจ้าเป็นหลักโดยที่จะดูตาม ปกรณัมเทวตำนานตามประวัติศาสตร์นะคะว่าดูว่าเจ้าโปรดอะไรไม่โปรดอะไรก็จะถวายของตามนั้นนะคะ
ค่ะ
และอย่างที่สองก็คือเอาตัวผู้ ผู้บนบานศาลกล่าวคือตัวเราเนี่ยสมมุติเราเป็นคนไหว้ศาลเป็นคนขอศาลแล้วได้อะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะจะจะถวายของเนี่ยก็จะเอาตัวเราเป็นหลักนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคนบนคนบนบานเนี่ยชอบรับประทานขนมหวานนะคะอะไรที่เป็นของที่ตัวเองชอบเนี่ยก็จะถวายได้ทั้งสิ้นนะคะเพราะถือว่านั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะในเมื่อเรายังชอบเนี่ยเจ้าก็ต้องชอบด้วยก็จะถวายอันนั้นซึ่งในแง่นี้บางทีก็ถ้าสมมุติว่าคนแก้บนหรือว่าคนไปบนเนี่ยเกิดเป็นแมวล่ะ
ค่ะ
นะคะเออคุณพลภาเป็นแมวก็จะบนว่าขอถวายปลาทูนะคะ
อา <chuckles>
คือเจ้าจะโปรดไหมหรือไม่โปรดเนี่ยไม่ทราบแต่ว่าเอาตัวผู้บนเนี่ยเป็นหลักนะคะสมมติเราเป็นแมวเราก็บอกว่าจะถวายปลาทูเป็นต้นหรือบอกว่าจะถวายวิสกัสนะคะถวายอาหารแมวอย่างนี้เป็นต้นก็ก็ถือว่าเอาตัวเองเป็นหลักนะคะนี่นี่ก็เป็นเรื่องของของเซ่นไหว้ถวายเจ้าค่ะนอกจากนี้เนี่ยที่บอกว่าเอาตัวเทพเจ้าเป็นหลักเนี่ยที่ที่ฉันเคยเห็นแปลกๆเนี่ยก็อย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ อา
ในหน้าสอบ entrance นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สอบ entrance แล้วเขาเรียกสอบอะไรนะที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะในสายคนที่อยากเข้ามหาวิทยาลัยศิลปากรก็จะมีทั้งที่ไปบนพระคเนศนะคะก็เรื่องเรื่องของแก้บนพระคเนศเอ่ออาหารเซ่นไหว้ถวายเจ้า ที่เป็นพระคเนศเนี่ยคงไม่พูดถึงเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะคะแต่ทีนี้ก็จะมีใช้คำว่าอีกองค์หนึ่งหรือว่าอีกคนหนึ่งซึ่งท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อชาวเด็กมหาวิทยาลัยศิลปากรหรือชาวกรมศิลปากรนะคะก็คือ ท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะก็จะมีการจัดของไปถวายในในช่วงที่จะสอบ entrance เนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้เขาเรียกสอบอะไรนะ
อ่า แกด แพด เหรอคะ
เออเดี๋ยวนี้เรียกว่าสอบแกดแพทนะคะดูคะแนนก็ จะมีอนุมานเอาจากว่าท่านเป็นใครท่านชอบอะไรนะคะอย่างเช่นอะ ถ้าสมมติว่าดูดูตามประวัติเนี่ย ในของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเทพหลักๆก็จะมีสององค์นะคะก็คือองค์แรกเนี่ยเป็นเทพจริงๆคือพระพิฆเนศแต่องค์ที่สองเนี่ยไม่ได้เป็นองค์เป็นผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยศิลปากรก็คืออาจารย์ศิลป์พิรศรีซึ่งก็จะมีรูปปั้นของท่านอยู่ที่วิทยาเขตวังท่าพระดิฉันก็จะเห็นพวกเด็กที่จะสอบ entrance เนี่ยไปไปบนอาจารย์ศิลป์นะคะว่าถ้าสอบติดเนี่ยจะถวายของที่จะถวายเนี่ยก็จะอนุมานเอาก็คือไม่ได้มีระบุไว้ในในประวัติของท่านแต่อนุมานเอาว่าท่านเป็นฝรั่งนะท่านมาจากเมืองนอกบางคนก็จะถวายเป็นเป็นเอ่อเป็นเหล้านะคะเป็นไวน์เป็นวิสกี้
ค่ะ
บางคนก็จะถวายเป็นเอ่อซิก้านะคะ
อืม
ในในหน้าผลผลสอบ entrance ออกเนี่ยเอ่อซิก้าก็จะมีการขายได้นะคะแล้วก็จะมีคนเอาไปถวายท่านก็จะมีทั้งที่แบบว่าวางถวายเฉยๆกับจุดถวายด้วยนะคะแล้วก็จะมีถวายเป็นไวน์นะคะเพราะเห็นว่าท่านเป็นฝรั่งนะคะก็ถวายเป็นไวน์เหล่านี้เป็นต้นค่ะหรือบางคนก็มองว่าเออท่านมาจากอิตาลีนะคะก็จะถวายเป็นสปาเกตตี้เป็นพิซซ่าอันนี้ก็คือดูตามประวัติของท่านเป็นหลักในขณะเดียวกันพระคเนศเนี่ยก็จะมีถวายเป็นขนมโมทกะขนมต้มนะคะที่ที่ฉันเคยเห็นแปลกๆเลยเนี่ยแต่ผิดกฎหมายนะคะถวายกัญชาก็ไม่ไม่ทราบว่าคนที่ถวายเนี่ยเอาเอ่ออนุมานความคิดนี้มาจากไหนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ถวายกัญชาก็เออเอามาถวายท่านที่เห็นแปลกอีกอย่างนึงคือว่าคนที่ถวายเนี่ย ชอบกินขนม ขนมต้มเองนะคะพอถวายพระคเนศเนี่ยเอาขนมต้มถวายพระคเนศเนี่ยจุดธูปเสร็จก็นั่งพักธูป ให้ดับเร็วๆจะได้ลาขนมต้มกลับไปนะคะ
ค่ะ <laughs>
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะขนมเซ่นไหว้ถวายเจ้าเนี่ยกินได้ไหมคือเป็นเป็นข้อถามว่ากินได้ไหมเพราะว่าเอออย่างเวลาที่เราทำบุญบ้านเนี่ยนะคะของถวายพระภิกษุสงฆ์เออถวายหรือว่า เนี่ยเราก็จะกินได้คือของไหว้พระพุทธก็จะกินได้แต่ถ้าไหว้เป็นไหว้ผีไหว้พระภูมิเนี่ยเออบางบ้านก็บอกว่าถือไม่กินแต่ว่า ความเชื่อณปัจจุบันนี้บอกว่าในเมื่ออาหารนั้นยังเป็นอาหารที่ดีอยู่ไม่ได้เสียเนี่ยการรับประทานก็ไม่น่าจะผิดนะคะเพราะหนึ่งก็เอ่อจะว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ได้แล้วก็ของไม่ไม่เสียไม่หายกับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยได้ถวายแล้วคือบุญนั้นน่ะสำเร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามารับประทานต่อได้สำหรับคนที่ไม่ถือในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะนะคะ และนี่คือเรื่องราวของจานนี้มีที่มาอาหารเซ่นไหว้ถวายเจ้านะคะ ซึ่งวันนี้ขอบคุณทางด้านของพี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ภาษาและวรรณกรรมนะคะ ที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะพี่จันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ